มีเพื่อนๆบางคนถามเข้ามานะครับในส่วนของการที่จะเปลี่ยน หน่วย ในส่วนของมิลสังเกตดูไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับมันมันหน่วยมันเป็นมิลน่ะคือพูดง่ายๆเขาเขียนหน่วยเป็นมิลนะครับทีนี้เราอยากจะสเกลให้มันเป็นเมตรนะครับมันทำได้ไหมจริงๆผมเชื่อว่า คนที่ถามเนี่ยคงทำดูแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับคิดว่าแบบนั้นนะครับคือ ปัญหาหลักๆที่เราจะเจอเวลาที่เปลี่ยน ในส่วนของหน่วยพวกนี้นะครับก็คือ dimension style นะครับ dimension style คืออะไร dimension style ก็คือตัว dimension ที่มีการปรับแต่งไว้ให้เหมาะสมกับหน้างานนั้นๆนะครับไอ้ dimension เนี่ยมันจะชอบมีปัญหาครับเวลาเราเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบนี้ก่อนนะก่อนอื่นผมให้ดูแบบนี้ก่อนว่าการ scale ในส่วนของงานที่ถูกเขียนเป็นมิลให้เป็นเมตรเนี่ยมันทำได้สองกรณี นะครับกรณีกรณีแรกเนี่ยคือป้อนสเกลเข้าไปเลยนะครับกรณีที่สองก็คือ ใช้คำสั่งสเกลนะครับแต่ว่าเป็นการกำหนด reference ให้กับเขาอ่ะมาดูสองวิธีแล้วกันแล้วแต่เพื่อนๆน้องๆนะครับจะเลือกใช้วิธีไหน ก่อนอื่นก็คุมตัวงานแบบนี้นะครับนี่นะครับผมจากนั้นก็ เอส ซี นะครับ scale นะฮะกด enter หนึ่งครั้งผมหาจุดอ้างอิงเลย ผมหาจุดอ้างอิงตรงไหนก็ได้นะครับคลิกไปหนึ่งครั้งจากนั้นผมป้อนค่านะครับ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับนี่นะครับกด enter ไป ซูมเข้าไปใกล้ๆครับเนี่ยฮะเห็นไหม ตัวงานมันจะเป็นแบบนี้แล้ว dimension เนี่ยมันจะมีปัญหาครับถ้ามีการเปลี่ยนแบบนี้ dimension จะมีปัญหา ทีนี้ เราจะแก้ไขยังไงแก้ไขง่ายๆนะครับจริงๆก็ไม่ยาก ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับไปที่ annotate ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ dimension เราจะเห็นว่าสไตล์ที่เขามีการใช้งานเนี่ยคือ ไอ เอส โอ ขีดสองห้า นะครับ ไอ เอส โอ ขีดสองห้า ทีนี้เพื่อจะใช้งาน dimension หน่วย สไตล์ที่หน่วยเป็นเมตรเนี่ยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับหรือใครมี dimension นะครับ annotation scale เนี่ยที่ผมเคยแจกนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆน้องๆเนี่ยได้ได้โหลดไปใช้งานก็เอาตัวนั้นมาได้เลย นะครับทีนี้ ไอ้ไฟล์ที่เขาจะแก้เนี่ยหน่วยมันเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านะครับหน่วยเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าผมก็แนะนำให้เพื่อนๆน้องๆเนี่ยเอา dimension นะครับที่มีการระบุไว้แล้วว่ามันใช้กับอัตราส่วนไหนไปใช้นะ อ่าอย่างเช่นผมจะใช้เป็น สไตล์ C แล้วกันเนี่ยนะฮะ C เจ็ดสิบห้านะครับตัวนี้ฮะ C ก็ย่อมาจาก center ถึง center จริงๆจะเอาตัวไหนไปใช้ก็ก็ก็เลือกได้นะผมเอาตัวนี้ไปก่อน คลิกเข้าไปที่ตัว dimension เนี่ยนะฮะจากนั้นก็กด Ctrl C เลยง่ายๆนะครับ Ctrl C นะครับ เมื่อกด Ctrl C เสร็จนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ที่เราจะแก้ไขเนาะ กด Ctrl V ครับ เนี่ยก็วางมันไป ลบทิ้งไปเลยนะครับ มันเข้ามาแล้ว จากนั้นนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ตัว dimension ที่เราเลือกเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แล้วคลิกขวาเลือก select similar ครับ มันจะเลือกรูปแบบของ dimension style ตัวเดียวกันทั้งหมดเนี่ย ในไฟล์เนี่ยคือเลือกทั้งหมดเลย แล้วเราก็ไปเปลี่ยนครับ กดเข้าไปตรง dimension style เนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปหา C ครับ คือตัวนี้ C C เจ็ดสิบห้าเนี่ย หรือ C C ตัวนี้ฮะ C เจ็ดสิบห้า คือตัวนี้ นี่นะครับ เห็นไหม คลิกเข้าไปเลย สังเกตดูนะครับ มันจะไปเปลี่ยนให้ครับ กด Escape ออกไปแล้วก็ซูมขึ้นมา เนี่ยครับ อ่า มันจะมาเปลี่ยนแบบนี้ให้เลย จากนั้นเราค่อยไปเปลี่ยนหน่วยนะ หรือ unit ของเขาเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆไปเอาจุดทศนิยมออกนะ ต้องการเท่าไหร่ก็เอาออกเท่านั้นนะครับ คือไปที่ตรงนี้นะ ให้แน่ใจว่าเรากดที่ annotate ก่อน แล้วก็ไปที่ setting เลยนะครับ ให้แน่ใจว่าเราเลือก C เจ็ดสิบห้า นะครับ ไปที่ modify แล้วก็ไปที่ primary unit เลย อยู่ไหน นี่นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ จะใช้จุดทศนิยมกี่ตัว เนี่ยนะฮะ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ กด close ออกไป เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้สเกลที่เป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ จากนั้นไปที่กระดาษลองดูนะครับ ซูมขึ้นมาแล้วก็ลองใส่สเกลเข้าไปเลยนะครับ ปรับสเกลเลยหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า นี่ฮะ เห็นไหม มันจะรวมตัวกัน ถ้าเป็นหนึ่งต่อร้อยได้ไหม ก็จะเล็กเกินไปหนึ่งต่อห้าสิบ เห็นไหมฮะ มันก็จะล้น ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาเมื่อเราทำการปรับแต่งเสร็จจุดสุดท้ายมันจะต้องโอเคนะครับ คือถ้ามันไม่โอเคก็แสดงว่ามันไม่ถูกใช่ไหมอ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายนิดนึงเมื่อกี้เกริ่นไว้ เป็นการอ่า reference เป็นการ reference แบบนะครับ เป็นการ reference แบบอ่าผมย้อนเลยแล้วกันนะครับ Ctrl Z กลับนะครับ เป็นการ reference แบบก็จะหลักการมันก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี่แหละ แต่ว่าเราจะเลือกจุด reference นะครับ ขอย้อนกลับมาให้มันกลับไปเป็นหน่วยเป็นมิล เออ เดี๋ยวนะ จริงๆ ผมน่าจะก๊อปไว้สักสองไฟล์ โอเค เนี่ยครับ ดูแบบนี้นะ นะฮะ อ่ะ การ reference ทำอย่างไร ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ เราเลือกใช้คำสั่ง scale หรือพิมพ์ S C นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้ง คุมตัวงาน หลักการเดิมนะครับ คุมตัวงานไป จากนั้นคลิกขวา การ reference เนี่ยต้องเลือกจุดอ้างอิงครับ จะใช้จุด สี่ เมตรตรงนี้ก็ได้นะฮะ ผมก็คลิกที่จุดนี้ครับ นี่ มันจะมี reference โผล่ขึ้นมา ถ้าไม่มีนะครับ ขอย้ำว่าบางครั้งมันเป็นไปได้ว่ามันไม่มีนะ ให้พิมพ์ R นะครับ กด enter ไปครับ แล้วคลิกที่จุดเดิมครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ลากมาที่จุดนี้ครับ แล้วป้อน สี่ เมตรเข้าไปเลย สี่ กด enter ไปครับ นี่ฮะ มันก็จะเข้ากระบวนการเดิมใช่ไหม จากนั้นเพื่อนๆน้องๆก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา Select Similar แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยน นะครับ ไอ้สไตล์ของ Dimension นะครับผม หวังว่า เพื่อนๆน้องๆที่ติดปัญหาอยู่น่าจะ คลายความกังวลไปได้จริงๆมันไม่ยากเนาะ เพียงแค่เข้าใจเงื่อนไขรายละเอียด ของการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่มี Dimension Annotation Scale นะครับ พิมพ์เก้าเข้ามา เดี๋ยวผม เอาไปให้ ดาวน์โหลดแล้วกัน ส่วนใครอยากจะได้ไอ้ไฟล์ไฟล์เนี้ย หน่วยเป็นมิลเนี่ย อยากจะเอาไปทดลองปรับดูก็พิมพ์เก้าเข้ามา แล้วก็ระบุว่าเป็นแบบแปลนนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดาวน์โหลดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เนาะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไป สวัสดีครับ